เนื้อมันอ่ะ อืมอืม หนังมันละแซ่บ เจ๊พี่น้องมาแล้วสมัยแต่ในปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บเลยปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บเลยมาซอยข่อยในโอ้ยพี่น้องเอ้ย หิมะหิมะมากินน้ำกัน มันเลิศสำนักแก่นสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันปะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่บู๊ยพุ่นน่ะ ต้มไก่บ้านนั่นน่ะเลิศสำนักแก่นพุ่นน่ะโอ้ย เป่าคาถามหานิยมแฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมาแล้วหาทางออกมาพอได้สร้างเพียงเพียงเพียงเป่ามันขังบู๊ยเป็นไง มันห่อนในบัดที่นี่ ใกล้บ้านนั่นเลิศสำนักแก่นโอ้ยเนาะ อ่า อ่า โอ้ยนัวค่ะ โอ้ อืม อ่า อ่าแกงไปผักอีหุ่มไปหน่อย ผักอีหุ่มมันเน่าไหมจำเปะก่อน อ่า โอ้หอน กินมันหอนกุ้งแซ่บ อืม อืมจะหน่อย โอ้ยไก่บ้านอ่ะ อืม เบิ่งเนื้อมัน เนื้อมันอ่ะ ไก่บ้านไก่บ้าน มันเป็นไก่เลี้ยงนี่ไก่บ้าน อืมอืม หนังมันละแซ่บ ตีนมันอ่ะ ไก่บ้านตีนเป็นจังซี่ ตีนไก่บ้าน เป็นสิบ่คือไก่พันธุ์เด้สิบอกให้ ต้มเปื่อยครับ ปกติไก่บ้านมันสิเหนียวปะ ต้องต้มโดนๆต้มเป็นสามชั่วโมงป่ะนะ สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงนี่เปื่อยแบบว่าสุดยอดเลยป่ะนะอืม อืม อร่อย ว่าก็บอกไก่บ้านมันแซ่บกว่าไก่พันธุ์เด้ สิบอกให้ รสชาติก็บ่คือกัน อืม ไก่พันธุ์นี่ขันมาต้มเป็นตัวแบบนี้บ่เป็นตะกินเด้ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม แซ่บคัก อืม ผักอีหุ่มกับต้มเปี๊ยะครับเลยอืม อืม เข้ากันคักพี่น้อง รส อันนี้สิบนิ้วผสม มันแซ่บอืม อืม ข้าวเหนียวจำเป๊ะเลย อืม จำเป๊ะ อืม อืมเปื่อยครับเลย อืม เบิ่งเนื้อมัน โอ้ยหอมหอม อืม โอ้ อู้ฮ่า อู้ฮ้อน ลิ้น ลวกลิ้นมัด อืม ผักอีหุ่ม แซ่บผัก ไปต้มกินเด้อ อืม เลย สมันตันโอ้ฮ้อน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  ฮ้อน อืม หน่อย ต้มแซ่บ ต้มแต่ผักอีหุ่ม อืม อืมทำไมตีนมันน่ะ อืมตีนมันน่ะ มันเปื่อยเป็นจะนายอย่างนี้คุณ อืม ผมผม ขนาดมัดเอาได้นี่ กระดูก กระดูกหลายค่ะกระดูกขามันอืมอืม มันเลิศสมันแตนคุณน่ะโอ้เปื่อยมันเปื่อยแบบว่ามันสุดยอดเลย เปื่อยแบบเลิศสมันแตนเลยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ มันน่ะเลิศ อืม ไก่บ้านต้มเปื่อยๆมะ ปกติไก่บ้านมันเหนียวไง ผักซี่ อืม แซ่บ เปื่อยบ่เปื่อยบังเอา อืม ไม่อยากพาก แซ่บ ต้องมือข่อยเริ่มแซ่บ เครื่องเครื่องนี่ เครื่องเครื่องมันเอาออกอันตะไคร้นะ ตะไคร้ใบมะกรูด อืม อืม อืมข่ากัน ข่ามันแก่อืมมันแก่มันเถาเลยคุณพูด อืม ทำไมเลิศครับคะ อืมอืม แซ่บ อืม อืม มันเลิศ เนื้อมันอ่ะอืม สีเนื้อ ไก่บ้านอืม อืม ปีกมัน กระดูกสันหลังมันอืมเห็นบ้าง แม้แต่กระดูกสันหลังมันก็เปียอืม ลองเออ ก็มันมันแสบค่ะ อืม เลิศสมันแต่ กินมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาพวกกันแล้วเนาะแซ่บอืม อืม ดูมัน อืม เนาะ มันเลิศแต่มันแต่นะ กินคนเดียวลูกผัวบ่เกี่ยวคือเก่าไปหน่อย เพราะยายไปนั่งจอบหุ่นอยู่ นี่หุ่นทำงาน สามีสุดที่รัก อืมคนละลมอ่ะนี่บ่ ลมแห้งค่ะ ไปย่างไม่ได้เลยนี่ย่านต้นไม้ลมทับ ลมมันแห้งอ่ะ ลมไม่แห้งสิรัฐบาลมันประกาศเลยเนี่ย ห้ามไปย่างใกล้ต้นไม้ ต้นไม้มันไหลเนี่ยตัวอย่าง โอ้สี่โค้งมันพี่น้องเออพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งไป โอ้พี่น้องเอ้ย